ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพี่
ผมก็ต้องคุยกับพี่มองพี่ใช่ไหมครับ
ก็
มองกล้องค่ะ
มองกล้องมองได้
มองอ๋อมองกล้อง มองด้วยอย่างนี้ด้วยนะครับ
สลับกันค่ะ
นะครับ
พร้อมไหมคะพี่ อ่ะพูดถึงนิดนึงค่ะเหมือนมีคนออกมาแฉเอ้ยเหมือนแฟนเก่าเราออกมาแฉ
ครับ
เรื่อง
ตู้บริจาควัดอ๋อครับครับครับผม
ตู้บริจาควัด ความจริงมันเป็นยังไงคะพี่ช่วยชี้แจงนิดนึง
<laughs> ก็ เรื่องตู้บริจาควัดเนี่ยบางครั้งนี่ผมจะพูดตรงนะตอนเนี้ยชีวิตกับผมกับแฟนนะผมคนเนี้ยผมขาดกันตั้ง5-6 เดือนนะ
กับคนชื่อเหมยอะ
ไม่มีใช่เพราะว่าผมก็อยากถามเหมือนกันแต่ว่ามาลงอย่างเงี้ยลงเพื่ออะไร
อืม
เพราะว่ามันเสียงานผมด้วยการที่ผมทำงานเสียชื่อผมหมดนะครับเนี่ยถ้าน้องมีหลักฐานจริงเอาอะไรนะเขาเรียกนะแจ้งตำรวจเอาไว้มาให้ทำงานดีอย่ามาลงอย่างนี้มันเสียชื่อครับฝากบอกน้องเขาด้วยนะครับ
เหมือนเขาพูดว่าตั้งแต่แบบเราไม่ได้ทำงานช่วงนึงเหมือนแบบเขาต้องเป็นคนหาเงินให้เราอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็สมัยก่อนผมเป็นมีกำลังมีเงินอ่ะ
ค่ะ
ผมให้เขาทำงานเลยนะอยู่อ่ะตอนนี้ผมเริ่มช็อตน่ะเขาก็ไปทำงานร้านอาหารนะแต่ผมบอกเลยได้ว่าผมไม่เคย
ค่ะ
เอาเงินเขาสักบาทเลย
อืม
มีแต่ผมที่ให้ครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายจนสุดท้ายผมต้องขายรถเลยนะ
ค่ะ
จน ผมเลิกกับเขาอ่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ผมให้อ่ะ เขาก็รู้กับใจนั้นว่าคืออะไรคืออะไรคือความจริงแต่สิ่งที่เขาพูดอ่ะผมว่าให้น้องเขาคิดดูนะครับว่ามันเป็นจริงไหมแล้วคิดพิจารณาให้น้องเขาเข้าใจดีกว่าผมว่าอย่าพูดอย่างนี้เลยไม่ดีครับ
อยากให้เราแจ้งนิดนึงว่าเราให้อะไรเขาบ้างค่ะในส่วน
ครับ โอ้ก็อันนี้ผมพูดความจริงนะว่าผมให้วันวันหนึ่งเงินใช้วันละพันเลยนะ
ค่ะ
งานก็ต้องทำด้วย
ค่ะ
ให้แม่เดือนละ10,000แล้วก็อะไรนะ ส่งค่าห้องให้ด้วยผมเป็นคนจ่ายเองนะครับแล้วก็อยากได้โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์นี่ขว้างทิ้งไปเล่นนะครับเดือนหนึ่งเป็นแสนนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่ผมพูดมาไม่ว่าน้องไม่ได้พูดให้น้องเขาโกรธนะอันนี้คือเรื่องจริงที่พี่พูดที่ผมพูดนะครับเนี่ย น้องน้องจะเข้าใจเองดีว่าอะไรอ่ะบางครั้งเราไปพูดอ่ะน้องไปลงในเฟซ โพสต์มาอย่างเงี้ย ข่าวเข่ออะไรเขาก็โพสต์ขึ้นมาก็ไปเกี่ยวโยงกับผมอย่างเงี้ยผมอยากจะถามว่าทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอ่ะ
ในส่วนตัวเราอยากจะทักไปหาเขาไหมคะแบบถาม
<laughs> ครับ โอ้โหทุกวันนี้ไม่แต่ผมก็ ยอมรับนะว่าเลิกกันมาแล้วผมก็รู้สึกเสียใจนะครับว่ารักและเป็นห่วงเหมือนกันนะอยากก็คอยดูข่าวนะแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยผมว่า ผมก็คนละทางอยู่แล้วว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกันดีกว่าอย่างนั้นครับ
อันนี้คือเป็นช่วงที่เรากำลังมีเงินช่วงที่ให้เขาคือตอนนั้นเรามีงานมีเงินใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่
อ่าเห็นว่าหมดตัวไปเป็นล้านเลย
ใช่ก็ไม่ใช่ว่าหมดตัวเพราะน้องเขาหรือเปล่าอ่ะน้องเขาจะโกรธเรื่องนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ก็หมดผมหมดกับเขาเยอะ
อืม
แล้วผมก็คือไม่เคยได้อะไรเลยผมบอกได้สาบานต่อหน้าไฟเลยก็ได้ <laughs> จริงๆครับไม่มีผมไม่เคยได้อะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็ ผมก็ขอแยกดีกว่าเพราะว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่ เวลาเขาไลฟ์สดอะ มีแฟนคลับถามพี่เทพไปไหนพี่เทพไปไหนทำไมต้องแสดงว่า พี่เทพอยู่กับเขาอะเขาทำเพื่ออะไรอะผมอยากรู้อะ ผมจะบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้อะไรนารีรัตน์สำเภาเงินน่ะอยู่กับผมผมว่า ตัดขาดกันตั้งนานแล้วครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย
อ๋อก็คือเราเหมือนเราเลิกกันเพราะว่าเรื่องเงิน
ครับ ก็
มันเกี่ยวไหมคะ
เรื่องการใช้ชีวิตอยู่ ผมว่าไปด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะผมอยู่ด้วยผมก็มีแต่ เสียงานนะครับ <laughs> แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงผมเสียหมดเลยนะครับผมก็ขอแยกดีกว่า แยกออกกันดีกว่าครับ
เหมือนอีกมุมมองหนึ่งก็เหมือนว่าเขาจะเกาะกระแสเราด้วยไงเพราะว่า
อันนี้
เขาก็มี
น้องเขาก็อยาก เรื่องการก่อกระแสน้องเขาอยากดัง อยากอะไรนะผมว่าใช้ความสามารถดีกว่านะครับอย่าดังในสังคมที่เฟซเขาด่าเนี่ยอย่างที่น้องเขาน้องก็รู้นี่น้องไลฟ์สดอ่ะ <laughs> ด่าคนนู้นคนนี้มันใครก็ชอบมั่งไม่มีหรอกครับขนาดพี่เทพยังโดนด่าเลยใช่ไหมครับบางครั้งโพสต์อะไรลงไปเนี่ยอย่างตู้บริจาคเนี่ยไม่สมควรบางครั้ง
ค่ะ
มันกระทบผมนะเสียหมดอย่างนั้นนะเอา
มีคนแบบไม่เข้าใจไหมแบบเออเชื่อสิ่งว่าสิ่งที่ไปทำ
ถามผมตลอดเลยถามผมตลอดเลยนะ ถามผมผมไม่อยาก ตอบไปหาว่าเราไปแก้ตัวใช่ไหมครับงั้นแต่ผมไม่อยากให้น้องเขาไปพูดว่าได้ไงอ่ะ <laughs> ขโมยของวัดน่ะ <laughs> ครับถ้าน้องอยากดังน้องพี่ขโมยระฆังวัดดีกว่านะดังนะน้องขโมยระฆังวัดอ่ะเชื่อผมอ่ะ
มันมีกระแสโจมตีมาถึงเราอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่
ดีกว่านะ โอ้ ผมก็ในวันนอนคิดปรึกษาพี่ๆเขา ผมจะตอบบางครั้งก็ ผมก็ไม่อยากจะตอบแล้วครับงั้นนะผมเอาขอเคลียร์อย่างนี้ดีกว่าว่า ไม่ว่าข่าวอะไรช่องอะไรข่าวสดเพจเพิดอะไรอ่ะในกรณีนาริรัตน์สำเภาเงินนะโพสอะไรขึ้นมาเนี่ยผมบอกตรงๆนะอย่าเอาชื่อผมไปเกี่ยวเพราะตรงนี้ผมจบไปแล้วถ้าเขายังลงอีก ผมก็เสียในทุกวันนี้ใช่ป่ะเขาทำอะไร อดีตเทพพิทักษ์นี่จะเป็นชื่อผมเลย <laughs> ผมขอไม่ดีกว่า
จะเข้าไป
คือเรียกว่าตัดขาดไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวเลยครับต่างคนต่างทำงานดีกว่าก็อย่ามาเกี่ยวกัน เพราะว่าบางครั้งคนอย่างเงี้ยจริงนะผมเคยได้ยินนะอะไรนะพรบกฎหมายอะไรนะนั้นแต่ผมไม่เอาเรื่องหรอกแต่ขอน้องหยุดเถอะ
ก็คือเราเลือกที่จะบอกผ่านสื่อไม่คุยกับเขา
<laughs> ใช่ ใช่ไม่คุยผมไม่ติดต่อด้วยทุกวันนี้ผมก็ไม่ติดต่อ เพราะเขาเปิดตัวแฟนใหม่ของเขาแล้วต่างคนต่างอยู่ผมก็ทำงานของผมไปงั้นครับอย่ามายุ่งเกี่ยวกันดีกว่าครับครับ
มันกระทบกับเราขนาดไหนคืองานจากที่น้อยอยู่แล้วมันก็น้อยลงหรือเปล่าคะหรือว่าไง
ใช่ มันจะ <laughs> เนี่ยผมกลับมาผมคิดอยู่แล้วผมคิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าผมกลับมามันต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็อย่างที่คิดเลยครับ <laughs> ก็เวลาเขาโพสต์มาเนี่ยตอนนี้ผมกำลังมีงานเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรอ่ะ
เรามีการไปปรึกษาผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ปรึกษาครับปรึกษาเนี่ยก่อนที่นั่นบางครั้งก็อึดอัดนะเจออย่างเงี้ย <laughs> เพราะ ไม่รู้อ่ะเขาทำลงอย่างนั้นจิตใจเขาผมไม่ได้ว่านะลงไปเพื่ออะไรเพื่อน อยากเด่นอยากดังอยากเก่งอะไรทำใช้ความสามารถตัวเองดิใช่ป่ะในโลกโซเชียลน่ะเชียนแล้วเขาเรียกอะไร
โซเชียล
<laughs> โซเชียลนะครับ
โซเชียลค่ะ
ทำอย่างเงี้ยผมว่ามัน ไม่ดีอ่ะทำให้คนเขาด่าทุกวันนี้ขนาดพี่เทพยังโดนด่านะคุยกันดีๆดีกว่าก็ให้เหตุผลว่าดีนะครับผมครับ
อ่ะขออีกเรื่องนึงค่ะเห็นว่ากลับมาร่วมงานกับพี่พจน์
ครับ อ๋อก็
อ่า
ดีใจนะครับไม่น่าไม่คิดว่าฝันนะไปขับรถอยู่สุวรรณภูมิอ่ะฝันนะ นิกคุณอาทิตย์เพื่อนสนิทกันที่ดาราด้วยกันไลน์มาบอกกลับมาพี่เทพกลับมาเล่นหนังเฮ้ยดู เรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอ้าเรื่องจริงนี่ <laughs> ก็ไม่คาดฝันนะก็ขอบคุณพี่พจน์ด้วยนะครับพี่พจน์ อานนท์นะครับที่ให้โอกาสผมก็ จะมาตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดในรอบนี้ครับ
แต่พี่พจน์ก็ยังแอบโพสต์ แขวะเราอยู่นิดนึงว่าพฤติกรรมเราเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อ๋อ ช่วงนี้ก็จะมีแฟนคลับเขาถามพี่พจน์เหมือนกันนะ ว่าเอาพี่เทพกลับมาทำไมไม่กลัวเหรอให้โอกาสทำไมไม่กลัวงูกัดเหรอ <laughs> อะไรทำนองเงี้ยผมบอกเลยอย่าไปว่าพี่พจน์เลยครับว่าคนให้อภัย เราก็สมควรที่ยอมรับเพราะเขาเป็นผู้มีอะไรนะ
พระคุณ
มีพระคุณกับเราใช่ไหมครับเพราะคนอย่างผมไม่เคยทำอย่างนั้นด้วยยิ่งให้โอกาสเนี่ยผมยิ่งปรับปรุงตัวให้ดีที่สุดดีกว่าครับอย่างนั้นนะครับ
คือชีวิตเราแย่ไปเลยใช่ไหมคะช่วงแบบ
ผมก็ <laughs> เอาเรื่องนะครับได้ไปนอนตามวัดเลยนะผมครับ <laughs> แต่คิดในใจว่าไม่ได้กลับมาแล้วยังไงก็ไม่ได้มายังไงไม่ได้มาแน่ๆเลยอ่ะ
ต่อไปเราจะปรับตัวยังไงคะเพราะยิ่งคนก็ยิ่งโฟกัสเนาะว่าเราอาจจะกลับไปทำตัวเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ไอ้ครั้งที่แล้วมันเป็นประสบการณ์นะครับตอนนั้นผมถือว่าผมก็ขอโทษด้วยว่ามาทำตัวแย่นะรอบที่แล้วแฟนคลับก็ <laughs> แต่คนรักก็มีโอ้โห ออกไปเยอะเหมือนกันก็ ขอบคุณในการคอมเมนต์นะครับผมก็เรามารอบนี้ผมก็ไม่ทำตัวอย่างเดิมดีกว่าครับก็คอยดูแล้วกันว่า <laughs> ติดตามผมแล้วรอบนี้จะไม่ทำให้
เห็นบอกตอนนี้ก็คือตอนไปขับรถตู้
อืมมีขับรถตู้ด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
เราตกอับ
ตอนขับรถตู้ก็ ช่วงนั้นก็ขับรถ ตี 4ถึงตี 5นะไม่ค่อยมีเวลาเลย ก็เหมือนแฟนคลับว่าทำไมพี่เทพต้องไปนอนวัด เอ้าคุณต้องไปดูหน้างานของผมก่อนว่ามันเป็นยังไงสามารถเช่าห้องได้หรือเปล่าอย่างนั้นอ่ะเพราะ3ชั่วโมงไป3ชั่วโมงไปอ่ะ ผมก็ต้องมานอนอยู่วัดเพราะรายรับเราก็ไม่รู้ได้ว่าเราได้เท่าไหร่บางครั้งผมเช่า วันหนึ่ง1,300อ่ะคนก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ วันติดลบอีกอ่ะบางครั้งเราก็ต้องประหยัดต้นทุนเราไว้เพราะเราก็ <laughs> หมดตัวเลยหมดตัวเลยครับมันจะนั้น
เรียกได้ว่าชีวิตช่วงนั้นก็ติดลบ
โอ้ใช่ใช่ครับมีญาติพี่น้องเหมือนกันอยู่แถวดอนเมืองทางก็ไปพักแต่ก็เกรงใจอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเราไปอยู่อย่างนั้นดีกว่านะครับ
เห็นว่าแอบยังติดเหล้าอะไรอยู่หรือเปล่าพี่
ครับผม โอ้ย <laughs> แล้วก็ ตั้งแต่มีเรื่องมาเนี่ยมาขับรถเนี่ยไม่ได้กินเลยนะครับ ก็ พยายามผมว่าผมไม่บอกว่าเลิกนะ เลิกเด็ดขาดเพราะว่าผมขอเป็นเทศกาลนั้นแบบว่าหลังปิดกล้องนิดๆหน่อยๆสังสรรค์แต่ผมรับปากเลยว่ามันจะวันธรรมดาอย่างเงี้ยผมว่าผมหยุดดีกว่าเพราะเสียผมรู้สึกว่าผมเสียรอบที่แล้วเละเทะครับ
เหมือนเป็นบทเรียนชีวิตเรา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกวันนี้ยังได้นอนวัดอยู่ไหมคะหรือว่า
นอนอยู่ครับทุกวันนี้ครับ
รายได้นะตอนนี้ประมาณขนาดไหนนะคะ
ก็500 600บางครั้งคนเยอะก็เยอะคนน้อยก็ไม่น้อยวันก็ติดลบก็มีอย่างนั้นครับก็พออยู่ได้พออยู่ พอมีข้าวกินนะครับ <laughs> พออยู่ได้ครับ
อย่างไอรายได้หลักๆตอนนี้ก็คือการจากการขับรถ
ใช่ขับรถครับ
แล้วอย่างงานในวงการนะคะพี่
งานวงการนี้พี่พจน์ก็เริ่มป้อนเข้ามาให้นะครับแต่ก็ต้องดู
อืม
ว่าความประพฤติผมเป็นยังไงรอบนี้เขาต้องเกรงๆมั่งแหละใช่ไหม <laughs> เขาก็กลัวใช่ครับดีเขาพี่เขาให้โอกาสเขาก็ขอบคุณพี่เขาก็ยังดีนะครับที่ให้โอกาสผม
มันอาจจะ
ไม่นึกว่าจะกลับมาแล้ว <laughs> ครับ
คือเหมือนว่างานในวงการมันยังไม่เต็มที่เหมือนสมัยก่อน
ใช่คงเป็นทำนองนั้นครับคงมาเรื่อยๆ ก็ยังดี <laughs> ยังได้กลับมาครับ
อย่างนี้มันเหมือนหลายๆไอ้ข่าวที่ผ่านมามันก็ ทำให้ภาพลักษณ์เราเสียอย่างนี้เราแบบกลัวไหมว่ารอบนี้คนจะไม่จ้างงานเราเหมือนก่อนๆอะไรอย่างนี้
โอ้ ก็ไม่ได้คิดนะทุกวันนี้ยังไม่คิดตัวเองดังเลยอะ <laughs> เทพพิทักษ์ผมจริงนะผมไม่เคยคิดนะดังแล้วลืมตัวเหมือนเดิมครับกินข้าวแกงเหมือนกัน <laughs> ทุกวันนี้ก็กลับมาเรื่องกระแสอย่างนั้นผมก็ยอมรับว่าผมผิดอะ <laughs> คนทำผิดก็ต้องผิดอะเนาะจะให้ผมไม่กินเหล้ากินนมเหรอครับไม่มีหรอกใช่ป่ะก็กลับมารอบนี้ผมก็ต้องปรับตัวใหม่ครับก็ แล้วแต่ <laughs> ที่ว่างานจะมาไม่มาถ้างานมาก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
หลังจากที่เรากลับมานี่มีงานติดต่อเข้ามาบ้างหรือ
ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
พี่เขากำลังวางแผนให้อยู่
อืม
ว่าเป็นยังไงครับ
อืม
พี่พลได้เรียกเข้าไปคุยไหมคะ
มาวันแรกคุยแต่เขาก็ไม่คุยมากนะครับโตๆกันแล้วเนาะผม <laughs> พูด
เขามีเตือนหรือว่าอะไรไหมคะ
เตือนโอ้โหแต่ก่อนเตือนเยอะ <laughs> ไม่ฟังด้วยแต่ก่อนนะครับ
แล้วตอนนี้ล่ะคะตอนเข้ามา
<laughs> ตอนนี้ฟังแล้วครับ
เขาเตือนอะไรบ้างคะ
<laughs> พอก็อยากให้กลับเขาถามผมว่า เป็นยังไงบ้างจะทำตัวอะไรทำนองเดิมมาโอ้พี่พศ ผมรอบนี้เป็นรอบที่ บทเรียนมันมีแล้วว่าผมเข็ดครับผมยอมรับเข็ดเขาถามว่าเหนื่อยไหม โอ้โหพี่เหนื่อยสุดๆไปขับรถเหนื่อยสุด <laughs> บอกเงี้ยเหนื่อยสุดๆครับเป็นไงล่ะเขาว่าอย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดเยอะพี่พศครับเขาจะมอง แล้วคอยดูความประพฤติครับอะไรครับ
เหมือนเขาบอกว่าเป็นเอาเรากลับมาเนี่ยเหมือนเป็นการแก้แค้นอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แก้แค้นครับ
เห็นเขาโพสต์ในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออะไรนะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยที่ให้โอกาส
การให้อภัยคือการแก้แค้นที่ดีที่สุดครับ
อืมอืม
ครับ
เรากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่านเหมือนกันนะ
มุมมองของเราเรามองว่ายังไง
ไม่ ผมไม่เคยไม่ความคิดของพี่เขาเป็นอย่างนั้นนะผมก็แต่ก่อนมันผิดอะจริงอะผมกลับมารอบเนี้ยผมก็ไม่ทำตัวอย่างเดิมอะครับก็ ตั้งใจทำงานอย่างสิ่งที่เราเคยทำอะไรไม่ดีอะก็ไม่ต้องทำเนี่ยนั่นนะครับ ดีกว่าครับนะครับก็จะพยายามตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะครับรอบนี้ครับ
โอเคโอเคค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ